โอเค
เอาละครับทุกคน <laughs> โอ้ร้อนมากเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ มีดจาก มีดจากอะไรนะฮะเดี๋ยวสักครู่คิดก่อนอ๋อสเตอร์ครับสเตอร์รถเอ่อจักรยานยนต์นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ผมก็จะยังคง เอ่อ ไม่ให้รูมันหายไปไหนนะครับเพราะว่ารูมันสวยดีฮะ แต่ก็มีข้อผิดพลาดมา <laughs> ก็คือไฟมันแรงเกินดูครับ มันตัดรูตรงนี้ออกเลยฮะ เอ้ยมัน ทำให้เอ่อตรงนี้ เหล็กมันหายไปเลยฮะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว มันเป็นมีดเอ่อ ทดสอบเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวถ้าลองชุบดูก่อนครับตอนแรกก็จะชุบน้ำมันฮะแต่ว่า มันไม่มีเอ่อ กระบอกใส่นะฮะเพราะว่าเพราะว่าอันเล่มนี้มันยาวไป ผมก็จะชุบน้ำนะครับปกติ ก็น่าจะไม่แตกนะฮะ ก็ลองดูครับแต่ก็ทิ้งไปฮะ <laughs> ทิ้งไปฮะ ถ้า ทำเสร็จก็จะลอง ลองดูนะครับ แล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการ ลองอ มีดแล้วนะครับ เหล็กสเตอร์นะฮะสเตอร์รถจักรยานยนต์ น่าจะเป็น Honda Honda เอาละครับ เริ่มแรกเราก็ลอง sample จาก กระดาษดูไม่รู้มันจะ ตัดได้เปล่าครับเพราะว่าลับคมก็ยังไม่เต็มที่นะครับเพิ่งรับเมื่อกี้นะฮะ โอเค ครับตอนนี้เราก็จะมาลองตัดขวดนะครับไม่รู้ว่าจะขาดหรือเปล่านะฮะ ขวดน้ำ เปียกหมดแล้วครับไปนี่ โอ้โห นี่ หกใส่ขาหมดให้ผมหมดเลยฮะ เดี๋ยวมาลอง ลองกันอีกนะฮะ อยากลองอะไรครับ เออ เจอครับ ตรงไหนดีครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ ก็ ลองเหล็กนะฮะ เสียงดังฟังชัด ไม่เป็นไรนะฮะ หูผม หูผมอื้อหมดละ แน่นอนจริง เอาครับลองไม้ไผ่นะครับ พอดี แถวนี้มันผุหมดแล้วนะครับ เอาลองไอ้เล็กๆนี่แล้วกันครับ อืม ลองตาหน่อย แน่นอนจริง เดี๋ยวหาตะปูฮะมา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  อ๋อเจอแล้ว เราเจอตะปูแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเอาอะไรลองดูนะฮะอะไรลอง ปัญหาคืออยากเออเราจะเอาอะไร ลองตะปูนะครับ เอาละครับ เราก็มาลอง <laughs> ที่ตะปู เอานี่กัน สองนิ้วครึ่ง น่าจะสองนิ้วครึ่งนะฮะ
สามนิ้วสองนิ้วครึ่งไม่มีตะปูอ่ะ
เอาเหรอ อันนี้สามนิ้วฮะ ตะปูสามนิ้วนะครับ อืม เป็นไรนะครับ แล้วก็ <laughs> ผมกลัวมันเข้าตาผม <laughs> เอาใหม่ครับ มันไม่มีที่หนีบเลย เข้านะครับแต่ไม่ขาดนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอา ไอ้ที่หนีบมานะครับไปลองอีกทีนะครับเพราะว่าไปเอาไอ้ ที่หนีบอ่าที่จับ ไอ้ตะปูมาแล้วนะฮะ นะครับเราจะเริ่มฟันนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะแต่ก็ยังไม่ขาดนะครับ อืม อีกทีครับ อืม เรียบร้อยครับ ขาดแล้วครับ โอ้ มันก็ มีรอยหน่อยๆนะครับแต่ก็ ใช้ได้นะครับ เนี่ยตะปูขาดฟันไม่รู้กี่รอบครับ กระเบื้องไหมครับ โอ้กระเบื้องก็ได้ครับ โอเคครับ ก็ทดลองให้ทุกคนได้ดูกันแล้วครับว่า ไอ้เหล็กสเตอร์สเตอร์รถจักรยานยนต์ฮะ ก็ มันก็ใช้ได้อยู่นะฮะ แต่ว่ามันก็แพ้แหนบนะครับแหนบจะดีกว่านะฮะ แต่ ฟันเมื่อกี้มันก็ไม่บินนะฮะเมื่อกี้ก็นึกว่าบินมันไม่บินฮะผมลูบออก มันก็ คมอยู่นะครับ เอ้ยมันไม่มันไม่ยุบนะครับ ตอนแรก นึกว่ามันเป็นรอยเฉยๆนะครับ นี่ครับตอนแรกผมนึกว่ามันยุบไม่ใช่นะฮะมันเป็นรอยนะฮะ เมียบอกว่าจะเอาไปซอยเหยื่อหมูนะเล่มนี้ <laughs> ครับเหล็ก อ่าสเตอร์รถจักรยานยนต์ครับ คราวหน้าเราจะมาลองอะไรกัน อีกทีครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมเออ ฝาก ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอกาสหน้า ถ้ามีอะไรน่าสนใจ จะมาลองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเขาเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ